จากน้องทนายความ เรามีทนายความเข้ามาร่วมอบรมของเราด้วยในรุ่นนี้นะคะก็เดี๋ยวท่านจะได้มากล่าวแสดงความรู้สึกกับเราขอเรียนเชิญคุณคณินพ่วงศรีค่ะ
ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ในครั้งแรกที่ผมเอะใจคือผมเป็นคนเพชรบุรีแต่ว่า ปกติผมไม่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นหน้าวัดเส้นนี้เลย แล้วบังเอิญเมื่อประมาณเดือนที่แล้วผมก็ขี่ผ่านมาแล้วก็มาเห็นวัด ชื่อวัดเพชรพลีผมก็เอะใจในใจตัวเองว่าทำไมวัดตั้งอยู่ตรงนี้ทั้งเกิดมา27 ปีแล้วไม่เคยเห็นเลย อีกสัก คือผมไปบริจาคเลือดแล้วก็3 เดือนจะไปบริจาคเลือด1 ครั้ง มันจะครบเดือน มิถุนายนแล้วผมก็จะตั้งใจจะไปบริจาค บังเอิญระยะเวลาไปเดือน2 เดือนแล้วผมไม่ไปแล้วผมก็บังเอิญไปพอดีไปเจอบูธ ผมก็นึกว่าบูธนี้เป็นบูธรับบริจาคเลือดผมก็เข้าไปติดต่อ <laughs> พอดีว่ามันเป็นบูธเกี่ยวกับธรรมะซึ่งผมก็ชอบอยู่แล้ว แล้วผมก็เลยสมัครไปซึ่งสมัครก่อนหน้านี้น่าจะแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็ต้องเตรียมตัวเคลียร์งานที่กรมที่ดินวันนี้ที่ผมมีคิวที่จะไปแล้วผมก็พยายาม ก็เทิบวันไปเพื่อจะมาวันนี้แล้วก็ รู้สึกภูมิใจว่ามันยังมีโครงการดีๆแบบนี้อยู่ซึ่งผมนี่บวชมา9 เดือนจริงๆที่วัดไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้เลยมันจะเป็น อย่างที่ทุกคนเคยสัมผัสตามข่าวจริงๆผมก็ชอบนั่งสมาธิแล้วก็ทำอะไรที่สงบสงบ คืออาชีพทนายมันเป็นอาชีพหนึ่งที่อาจารย์ผมบอกว่ามันเป็นอาชีพที่ คนเขาเอาความทุกข์มาให้เราไปแก้ความทุกข์ให้เขาถ้าเรารับเรื่องมาก็เสมือนว่าเราเนี่ยไปรับความทุกข์มาส่วนหนึ่งแล้ว เราก็ต้อง พยายามแก้ไขให้เขาแล้วก็เราต้องพยายามช่วยตัวเองด้วยให้ตัวเองไม่ทุกข์มาก ที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาผมก็เลยต้อง ทำจิตใจให้สงบแล้วก็พยายามนั่งสมาธิเพื่ออ่านหนังสือเพื่อจำตัวบท มันจะได้ เดินในอาชีพนี้ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ ผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากแล้วผมก็ได้สมัครเป็นโครงการต่อไป
54 แล้วนะคะสาธุ
ผมรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เจอโครงการนี้ครับ
แล้วความรู้สึกก่อนอบรมกับหลังอบรม แตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
แตกต่างครับเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็ผมไม่คิดว่ามีโครงการแบบนี้อยู่ที่เหลืออยู่ผมคิดว่าไอ้การฝึกสมาธิอะไรมันจะอยู่แค่ในวัดอย่างเดียวไม่คิดว่าโครงการแบบนี้จะหลงเหลืออยู่ และอีกส่วนหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบหลวงปู่มั่นเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าศึกษาประวัติเขา
อืม
เป็นพระ ที่ได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกผมก็ศึกษามาตลอดแล้วก็ พอมาได้สัมผัสก็ รู้สึกดีจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ